เอ ไอ ทางการแพทย์เคยเป็นเทคโนโลยีราคาแพงที่ผูกขาดโดยบริษัทยักษ์ใหญ่เพียงแค่หยิบมือ ใครไม่มีเงินไม่มีข้อมูล ก็ไม่มีทางได้ใช้ เอ ไอ แต่วันนี้แม้แต่โรงพยาบาลเล็กๆ ก็สามารถพัฒนา เอ ไอ วินิจฉัยโรคของตัวเองได้ด้วยเครื่องมือที่ชื่อว่า MONAI ครับ ซึ่ง MONAI กำลังเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ที่สุดของวงการแพทย์ เพราะเครื่องมือเหล่านี้เปิดให้ใช้งานฟรีๆ MONAI คืออะไรแตกต่างจาก เอ ไอ ทั่วไปหรือไม่ และเทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทต่ออนาคตของระบบสุขภาพของไทยได้อย่างไร ติดตามได้ในรายการ Key Message ครับ ในโรงพยาบาลมีหมออยู่หลายแผนกครับ แต่ว่ามีหมอคนหนึ่งที่มักไม่ค่อยได้เจอหน้าผู้ป่วย เขาไม่ใช่คนผ่าตัด ไม่ใช่คนจ่ายยา แต่ทุกการตัดสินใจของหมอคนอื่นขึ้นอยู่กับเขา นั่นคือรังสีแพทย์ ที่การวินิจฉัยของเขาจะกำหนดทิศทางการรักษาของผู้ป่วย ถ้าผล ซี ที สแกน บอกว่ามีเลือดออกในสมอง ศัลยแพทย์สมองต้องเตรียมตัวเข้าห้องผ่าตัดทันทีครับและถ้าบอกว่าไม่พบสิ่งผิดปกติ แพทย์ห้องฉุกเฉินก็ต้องรีบไปหาสาเหตุอื่นต่อไป นั่นหมายความว่าความถูกต้องและความเร็วของรังสีแพทย์ คือหัวใจสำคัญของระบบการแพทย์เลยก็ว่าได้ครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริง รังสีแพทย์กำลังเผชิญกับภาระงานที่หนักเกินขีดจำกัด รังสีแพทย์คนหนึ่งอาจจะต้องอ่าน และวินิจฉัยภาพทางการแพทย์ เฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ชุดนะครับปริมาณงานมหาศาลนี้ส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพและความปลอดภัยของผู้ป่วย งานวิจัยจากเนเธอร์แลนด์พบนะครับว่าในวันที่รังสีแพทย์มีภาระงานมากกว่าปกติเพียง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดในการวินิจฉัยก็สูงขึ้นตามไปด้วย โดยในช่วงเวลากลางคืน ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายเหนื่อยล้า อัตราความผิดพลาดในการแปลผล ซี ที สแกน สูงกว่าช่วงกลางวันอย่างมีนัยสำคัญครับ เมื่อนำข้อมูลทั้งหมดนี้มาประกอบกันจะเห็นนะครับว่ารังสีแพทย์ต้องการเครื่องมือที่จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระนี้อย่างเร่งด่วน และปัจจุบันเครื่องมือที่ว่านี้มันได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว เครื่องมือนั้นรู้จักกันดีในนามว่า เอ ไอ ปกติรังสีแพทย์ต้องใช้เวลาหลายนาทีหรือบางครั้งเป็นชั่วโมงครับเพื่อวิเคราะห์ภาพเอ็กซเรย์ที่ซับซ้อนให้ถี่ถ้วนที่สุดแต่วันนี้บางโรงพยาบาลได้ใช้ เอ ไอ เข้ามาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยคัดกรอง ซึ่งสามารถเห็นและเตือนถึงความผิดปกติร้ายแรงได้ก่อนที่สายตาของรังสีแพทย์จะไล่เรียงข้อมูลได้ทั้งหมดครับ หนึ่งใน เอ ไอ ที่พูดถึงมากที่สุดคือ CheXpert ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด โดยสามารถระบุความผิดปกติของภาพเอ็กซเรย์ทรวงอกได้ในเวลาเพียงแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นครับ อีกทั้งการศึกษาของ Mass General Brigham สถาบันการแพทย์ที่สหรัฐยังช่วยสนับสนุนนะครับว่าการใช้ เอ ไอ รายงานผลเอ็กซเรย์ทรวงอก ลดเวลาในการอ่านฟิล์มของรังสีแพทย์ได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยลดจากเฉลี่ย ยี่สิบห้าจุดแปด วินาที เหลือเพียงแค่ สิบเก้าจุดสาม วินาที ตัวเลขนี้อาจจะดูไม่ได้มากใช่ไหมครับ แต่ว่าอย่างน้อยรังสีแพทย์จะได้เวลาบางส่วนคืนมา เวลานั้นอาจจะเป็นช่วงให้ได้พักสายตา หรือเป็นโอกาสในการทบทวนเคสที่มันซับซ้อนเป็นพิเศษ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ป่วยได้มากยิ่งขึ้น แต่สงสัยไหมครับว่าทำไมเทคโนโลยี เอ ไอ ที่มีศักยภาพแบบนี้จึงไม่ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในทุกโรงพยาบาล ที่ผ่านมา เอ ไอ ทางการแพทย์มักถูกพัฒนาโดยบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ครับ และสถาบันวิจัยที่มีเงินทุนหนา เพราะว่าการจะสร้าง เอ ไอ ขึ้นมาสักตัวหนึ่งต้องเริ่มต้นจากศูนย์ ตั้งแต่เขียนซอฟต์แวร์พื้นฐาน ออกแบบชุดเครื่องมือ ไปจนถึงสร้างอัลกอริทึมของตัวเองทั้งหมด ด้วยเหตุนี้ครับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่พัฒนา เอ ไอ ทางการแพทย์จึงไม่เปิดเผยข้อมูลให้บุคคลภายนอกได้เห็น เพราะว่าถือเป็นผลงานสุดล้ำค่าที่มีต้นทุนมหาศาล เหมาะจะนำไปใช้เพื่อการค้ามากกว่า จนกระทั่งมีคนกลุ่มหนึ่งลุกขึ้นมาทลายกำแพงนี้ลง ความหงุดหงิดกับการที่ เอ ไอ ทางการแพทย์ถูกพัฒนาแบบตัวใครตัวมัน ซึ่งส่งผลให้วงการนี้เติบโตได้อย่างเชื่องช้า ใช้งานอยู่ในแค่ในวงแคบๆ และก็มีราคาสูง จนเกินกว่าที่โรงพยาบาลส่วนใหญ่ในโลกนี้จะเอื้อมถึง ก็ได้จุดประกายให้ทีมวิจัยจาก King College London นำโดย ดอกเตอร์จอร์จ คาโดโซ และยักษ์ใหญ่แห่งวงการเทคโนโลยีอย่าง NVIDIA ตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์ว่า แทนที่จะให้ทุกคนสร้างเครื่องมือของตัวเอง เราควรจะมาร่วมกันสร้างเครื่องมือกลางที่เป็นมาตรฐานเพียงหนึ่งเดียว เพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปต่อยอดได้ MONAI จึงถือกำเนิดขึ้นมาครับ ในฐานะ framework หรือเครื่องมือกลางที่ออกแบบมาเพื่อช่วยสร้างระบบ เอ ไอ ทางการแพทย์โดยเฉพาะ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ ผมขอเปรียบเทียบการพัฒนา เอ ไอ ว่าเป็นการวาดภาพนะครับ ก่อนจะมี MONAI นักพัฒนาก็ไม่ต่างจากจิตรกรที่ต้องสร้างผืนผ้าใบและสีขึ้นมาเองทั้งหมด แต่ว่า MONAI ทำให้ขั้นตอนที่ยุ่งยากนี้หายไปครับ เพราะมันได้เตรียมทุกอย่างไว้ให้หมดแล้ว เหมือนมีผืนผ้าใบสำเร็จรูปที่พร้อมให้นักพัฒนาลงมือสร้างสรรค์ เอ ไอ ได้เลยโดยไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ที่พิเศษกว่านั้นก็คือ MONAI เป็นเครื่องมือแบบที่เรียกว่า Open Source ที่เปิดเผยให้ทุกคนเข้ามาดูนำเอาไปใช้ แล้วก็ช่วยกันปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ได้แบบฟรีๆ โดยไม่ต้องจ่ายเงินซื้อสิทธิใดๆเลยครับ แพทย์ในลอนดอนจึงสามารถแชร์โมเดล เอ ไอ ตรวจมะเร็งกับโรงพยาบาลที่อินเดีย หรือโรงพยาบาลในไทยก็จะนำโค้ดเดียวกันมาปรับให้เข้ากับลักษณะของคนไข้ไทยก็สามารถทำได้ครับ เบื้องหลังของ เอ ไอ ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่พัฒนาจากเครื่องมือ Open Source อย่าง PyTorch ของ Meta ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในหมู่นักพัฒนา หรือว่า TensorFlow จาก Google ที่เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญของวงการ Open Source เหล่านี้จึงเปรียบเสมือนสนามฝึก เอ ไอ ในทุกสาขาครับ แต่สำหรับวงการแพทย์เครื่องมือทั่วไปมันยังไม่ได้ตอบโจทย์ เนื่องจากมันถูกออกแบบมาเพื่อให้เข้าใจเพียงแค่ข้อมูลพื้นฐาน เช่นเมื่อใส่ภาพถ่ายเข้าไปจะรู้ว่าอันนี้คือรูปสุนัขหรือว่ารูปแมว ขณะที่ภาพถ่ายทางการแพทย์มันซับซ้อนกว่านั้นหลายเท่าตัวครับ ต้องการการวิเคราะห์ในระดับที่ลึกลงไป ทั้งโครงสร้าง อวัยวะ และความเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อภายในร่างกาย MONAI จึงเข้ามาอุดช่องว่างนี้ MONAI รู้ว่าภาพจาก ซี ที สแกน หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ของสมองไม่ใช่ภาพถ่ายแผ่นเดียว แต่เป็นข้อมูล สาม มิติที่เกิดจากการซ้อนกันของภาพนับร้อยภาพ หรือเป็นข้อมูล สี่ มิติที่มีแกนของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เช่นภาพของการเต้นของหัวใจ และ MONAI ก็รู้ด้วยว่าหมอต้องการความแม่นยำระดับไมโคร ความผิดพลาดเล็กๆบนภาพหนึ่งภาพ มันอาจหมายถึงชีวิตของคนทั้งคน พูดง่ายๆว่า MONAI คือเครื่องมือ Open Source ที่เข้าใจวงการแพทย์มากที่สุดครับ และด้วยความที่ MONAI ถูกพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของ PyTorch นักพัฒนาจึงสามารถนำไปเชื่อมต่อกับระบบ เอ ไอ เดิมของตัวเองได้โดยไม่ยุ่งยาก นอกจากนี้ MONAI ยังเป็นเครื่องมือเสริมที่จำเป็นสำหรับสร้าง เอ ไอ ทางการแพทย์อย่างครบวงจรด้วย ไม่ว่าจะเป็น MONAI Deploy ที่ช่วยนำโมเดล เอ ไอ ที่สร้างเสร็จไปติดตั้งและเชื่อมต่อเข้ากับระบบจัดเก็บข้อมูลของโรงพยาบาลได้โดยตรง หรือ MONAI Label ที่ช่วยทำเครื่องหมายหรือป้ายกำกับบนภาพทางการแพทย์ เพื่อระบุจุดผิดปกติ โดย เอ ไอ จะวิเคราะห์ภาพล่วงหน้า เสนอจุดต้องสงสัยขึ้นมาให้แพทย์ตรวจยืนยัน ทำให้ลดเวลาในการเตรียมข้อมูลลงได้มากถึง ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ มากกว่าการเป็นเครื่องมือของ Open Source อีกตัวหนึ่งการมาของ MONAI ได้พลิกโฉมวงการ เอ ไอ ทางการแพทย์ทั่วโลกในอีกหลายมิติครับ มิติแรกคือความเร็วและต้นทุน ในอดีตการสร้าง เอ ไอ ทางการแพทย์ขึ้นสักหนึ่งตัว อาจจะต้องใช้เวลานานถึง หนึ่ง ปีเต็มในการแค่เขียนโค้ดพื้นฐานที่ซับซ้อน แต่ด้วยชุดเครื่องมือที่ MONAI เตรียมไว้ให้ หากโรงพยาบาลมีข้อมูลพร้อม ก็สามารถสร้างโมเดลต้นแบบขึ้นมาได้ ภายในเวลาเพียงไม่กี่วันครับ และจากเดิมการใช้บริการ เอ ไอ ของบริษัทเทคโนโลยีอาจจะมีต้นทุนสูงกว่าระบบสาธารณสุขในหลายประเทศจะรับไหว แต่ MONAI จะช่วยลดต้นทุนเหล่านี้ลงได้ อีกมิติก็คือการปฏิวัติด้านคุณภาพของ เอ ไอ ครับ และโอกาสในการร่วมมือระดับโลก ทุกคนในวงการ เอ ไอ ต่างรู้ดีครับว่าคุณภาพของ เอ ไอ ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่ใช้สอน โมเดลที่ถูกฝึกฝนบนข้อมูลของประชากรกลุ่มใด ย่อมมีความสามารถในการวินิจฉัยโรคของคนกลุ่มนั้นได้ดีที่สุด ดังนั้น เอ ไอ ที่เรียนรู้จากข้อมูลของคนยุโรป จึงอาจใช้ได้ผลไม่ดีเมื่อไปเจอคนไข้เอเชียครับ แต่ MONAI เปิดโอกาสให้โรงพยาบาลในทั่วทุกมุมโลก สามารถสร้าง เอ ไอ ที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้ของตัวเองได้ ยิ่งไปกว่านั้น MONAI ยังทำ Federated Learning หรือระบบเรียนรู้ร่วมกัน คือแทนที่ทุกโรงพยาบาลจะต้องส่งข้อมูลคนไข้ที่ละเอียดอ่อนไปให้ศูนย์กลางในการใช้ฝึกสอน เอ ไอ เหมือนในอดีตนะครับ แต่ MONAI จะส่งโมเดล เอ ไอ ไปเรียนรู้ข้อมูลถึงที่แทนเลยครับ เมื่อเรียนรู้เสร็จแล้ว โมเดลจะส่งเฉพาะบทเรียนหรือความรู้ใหม่ที่ได้กลับมายังศูนย์กลางเพื่อให้ เอ ไอ ฉลาดขึ้น โดยตลอดกระบวนการนี้ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วยจะยังคงถูกเก็บไว้อย่างปลอดภัยที่โรงพยาบาลต้นทาง ไม่มีการเคลื่อนย้ายออกนอกประเทศแต่อย่างใดเลยครับ ความสำเร็จของ MONAI สะท้อนชัดเจนผ่านยอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้า ล้านครั้ง มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง สามพัน ฉบับ และมีเครือข่ายความร่วมมือที่แข็งแกร่งจากสถาบันชั้นนำเกือบ สามสิบ แห่งทั่วโลก ตัวอย่างในการนำ MONAI ไปประยุกต์ใช้จริงมีตั้งแต่ช่วยวินิจฉัยโรค ประเมินความรุนแรงของอาการไปจนถึงช่วยตัดสินใจแบบเรียลไทม์เลยครับ เช่นในโรคหลอดเลือดสมอง ทีมของคาโดโซได้ใช้ MONAI พัฒนาอัลกอริทึมที่สามารถวิเคราะห์ภาพสมองผู้ป่วย เพื่อให้คำแนะนำกับหมอครับว่าควรจะทำการรักษาต่อแบบไหน และได้เริ่มนำไปใช้จริงแล้วในโรงพยาบาลท้องถิ่นที่อังกฤษบางแห่ง โรคปอด โรคมะเร็ง โรคหัวใจก็เป็นอีกกลุ่มที่ MONAI ถูกใช้ครับ ผ่านการช่วยระบุเนื้องอกจากภาพ ซี ที สแกน หรือ เอ็ม อาร์ ไอ รวมถึงใช้เปรียบเทียบภาพถ่ายการทำงานของปอดตลอดจนการวิเคราะห์ภาวะลิ้นหัวใจรั่ว อีกหนึ่งในตัวอย่างของการใช้ MONAI ที่เห็นภาพชัดที่สุดคือที่เมโยคลินิกครับ โรงพยาบาลระดับแนวหน้าของสหรัฐ ที่นำ MONAI deploy ไปเชื่อมต่อกับระบบ เอ ไอ เข้ากับงานของทีมรังสีแพทย์ แถมระบบ เอ ไอ ที่พัฒนาโดยเมโยคลินิกยังถูกออกแบบมาให้ใช้ได้ง่าย และขยายผลไปไกลในระดับที่โรงพยาบาลกว่า หนึ่งหมื่น แห่งสามารถติดตั้งโมเดลเหล่านี้ผ่านแพลตฟอร์มของบริษัทซีเมนส์ โดยที่โรงพยาบาลปลายทางไม่ต้องเขียนโค้ดหรือทำอะไรให้ยุ่งยาก เพียงแค่ติดตั้งก็สามารถใช้งานได้ทันที แม้ว่า MONAI จะเข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกในการพัฒนา เอ ไอ ทางการแพทย์และมีตัวอย่างการใช้งานจริงของโรงพยาบาลชั้นนำระดับโลกแล้วก็ตามนะครับ แต่การเดินทางของ เอ ไอ ทางการแพทย์ มันก็ยังคงเต็มไปด้วยความท้าทาย The Standard ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ ดอกเตอร์จอร์จ คาโดโซ ผู้ร่วมก่อตั้ง MONAI เขาชี้ให้เห็นเลยครับว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในตอนนี้ ไม่ได้มาจากขีดจำกัดของเทคโนโลยีครับ แต่มาจากข้อมูลและโครงสร้างทางสังคมที่ยังไม่พร้อมรองรับ ปัญหาด้านข้อมูลเป็นความท้าทายแรก เพราะว่าวิธีการที่โรงพยาบาลต่างๆทั่วโลกรวบรวมจัดเก็บ และส่งต่อข้อมูลทางการแพทย์ยังคงมีความแตกต่างกันมากครับ และก็ขาดมาตรฐานกลาง ทำให้การนำข้อมูลเหล่านี้มาป้อนให้กับ เอ ไอ เพื่อเรียนรู้หรือใช้งานจริง กลายเป็นเรื่องยาก และเพื่อแก้ไขปัญหานี้ MONAI กำลังเริ่มโครงการที่ทำให้ซอฟต์แวร์ของตัวเอง สามารถทำงานร่วมกับมาตรฐานข้อมูลที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในวงการสุขภาพอย่าง เอช แอล เซเว่น ไฟว์ หรือ โอ เอ็ม โอ พี ซี ดี เอ็ม เพื่อให้การเชื่อมต่อข้อมูลในอนาคตทำได้ง่ายยิ่งขึ้น แต่อุปสรรคที่ซับซ้อนยิ่งกว่านั้นก็คือข้อจำกัดทางสังคมและกฎหมาย เราจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่า เอ ไอ ทำงานได้ดีและปลอดภัยจริง หรือหากเกิดการวินิจฉัยที่ผิดพลาด ใครคือผู้รับผิดชอบทางกฎหมาย และเราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า เอ ไอ ที่สร้างขึ้นนั้นมีความเป็นธรรม ไม่ลำเอียงต่อคนไข้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เพื่อรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ MONAI ได้ใช้จุดแข็งที่สำคัญที่สุดของตัวเอง นั่นคือการเป็นเครือข่ายความร่วมมือระดับโลก ที่มีทีมนักวิจัยแพทย์ และสถาบันต่างๆ จากหลากหลายภูมิภาคมาร่วมกันสร้างมาตรฐานชุมชนหรือ Community Standard ที่กำหนดแนวทางการทดสอบประสิทธิภาพของ เอ ไอ ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล เมื่ออัลกอริทึมและโมเดลใดผ่านการทดสอบตามมาตรฐานนี้ ก็จะได้รับสิ่งที่เป็นเหมือนตรารับรองคุณภาพจาก MONAI ซึ่งช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับทั้งผู้พัฒนาและโรงพยาบาลที่ต้องการนำ เอ ไอ ไปใช้จริง ส่วนคำถามยอดฮิตที่หลายคนกังวลหรือไม่ก็ถามว่า เอ ไอ จะมาแทนที่หมอหรือไม่ คาโดโซอธิบายว่า เอ ไอ ส่วนใหญ่ในวงการแพทย์ทุกวันนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่หมอครับ แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องมือช่วยตัดสินใจทางคลินิก หรือว่า Clinical Decision Support Tool ที่ช่วยเติมข้อมูลที่หมออาจจะมองไม่เห็น หรือไม่มีตัวเลขมารองรับ ยกตัวอย่างเช่นในผู้สูงอายุที่เริ่มมีสัญญาณของโรคสมองเสื่อม รังสีแพทย์จะดูภาพสแกนสมองจากเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ แล้วประเมินด้วยประสบการณ์ของตัวเองว่าสมองเริ่มฝ่อลงหรือไม่ แต่ด้วยตาเปล่าหมออาจจะไม่รู้แน่ชัดว่าฝ่อลงเท่าไหร่เมื่อเทียบกับสมองของคนวัยเดียวกันที่มีสุขภาพดี เอ ไอ จึงเข้ามาเติมในจุดนี้ครับ โดยสามารถวิเคราะห์ภาพสมอง และก็คำนวณค่าชี้วัดทางชีวภาพ หรือว่า Biomarker ซึ่งเป็นตัวเลขที่บอกถึงขนาดและโครงสร้างของสมองในแต่ละส่วน ระบบจะเปรียบเทียบค่านี้กับค่ามาตรฐานของคนทั่วไป แล้วก็ส่งข้อมูลให้แพทย์ใช้ประกอบการวินิจฉัย ผลลัพธ์คือหมอสามารถระบุได้ละเอียดขึ้นครับว่าผู้ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ หรือสมองส่วนหน้าเสื่อม และทราบได้ด้วยครับว่าผู้ป่วยอยู่ในระยะไหนของโรค เอ ไอ จึงไม่ได้ลดทอนความเป็นมนุษย์ของหมอลงครับ แต่ช่วยให้หมอเข้าใจผู้ป่วยในเชิงลึกมากกว่าเดิม เพราะว่ามีข้อมูลที่แม่นยำและจับต้องได้มาสนับสนุนการตัดสินใจ แต่ถึงอย่างนั้นคาโดโซก็ยอมรับครับว่าอาจมีบางงานที่ เอ ไอ สามารถทำแทนหมอได้เลย เขาเปรียบเทียบว่าเหมือนกับเครื่องบินสมัยใหม่ที่ใช้ระบบอัตโนมัติช่วยในการลงจอด นักบินก็ยังคงเป็นคนควบคุมหลัก แต่เทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้ทุกอย่างแม่นยำและปลอดภัยยิ่งขึ้น เช่นเดียวกันกับวงการแพทย์ เราปฏิเสธการมาของ เอ ไอ ไม่ได้ครับ แต่หมอยังจะเป็นศูนย์กลางของการตัดสินใจเสมอ ดังนั้นสิ่งที่จะต้องมีต่อจากนี้ คือการคิดว่าเราจะวางระบบการกำกับดูแลอย่างไร เพื่อให้ เอ ไอ สามารถทำงานร่วมกับแพทย์ได้ดีที่สุด และควรมีระบบที่ทำให้รู้ว่าเมื่อใดควรให้ เอ ไอ ทำงาน และเมื่อใดควรเรียกหมอเข้ามาตรวจสอบ ทั้งหมดนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการแทนที่มนุษย์ครับ แต่คือการใช้เทคโนโลยีเพื่อเสริมศักยภาพของมนุษย์ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่ไทยของเราก็มีโรงพยาบาลศิริราชและโรงพยาบาลในเครือ บี ดี เอ็ม เอส ได้เข้าร่วม Federate Infrastructure Project เพื่อฝึกสอน เอ ไอ ร่วมกับทาง King College London ซึ่งไทยถือเป็นประเทศแรกนอกยุโรปเลยครับที่ได้เข้ามามีบทบาทในเครือข่ายระดับโลกนี้ โดยวิธีการเหมือนที่เราเพิ่งพูดไปว่า เอ ไอ เดินทางเข้ามาเรียนรู้ แต่ข้อมูลของคนไข้ในไทยไม่ได้เดินทางออกจากโรงพยาบาลไปด้วยนะครับ สำหรับคอโดโซเขามองว่านี่คือกุญแจสำคัญที่ช่วยกระจายการดูแลสุขภาพที่มีคุณภาพไปทั่วประเทศไทย เพราะ เอ ไอ ที่ถูกฝึกร่วมกันนี้จะไม่ได้เป็นเพียงแค่เทคโนโลยีสำหรับโรงพยาบาลชั้นนำในกรุงเทพ แต่จะสามารถยกระดับคุณภาพการวินิจฉัยไปสู่ผู้ป่วยในพื้นที่ห่างไกล หรือพื้นที่ที่ขาดแคลนบุคลากรได้ในอนาคต และที่สำคัญที่สุด ในการที่โมเดล เอ ไอ ได้เรียนรู้จากข้อมูลของคนไทยโดยตรง ทำให้การวินิจฉัยโรคสำหรับคนไทยมีความแม่นยำมากขึ้น ด้านนายแพทย์ปิยฤทธิ์อิทธิชัยวงศ์หนึ่งในผู้ขับเคลื่อนโครงการนี้ของฝั่งไทย ก็ได้ฉายภาพให้เห็นเพิ่มเติมเช่นกันครับว่า ความร่วมมือนี้เป็นการปลดแอกประเทศไทยออกจากการพึ่งพา เอ ไอ ราคาแพง เดิมทีการใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ ซี ที สแกนครั้งหนึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงถึง สองถึงสาม ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ บาทต่อครั้ง แต่การใช้ MONAI จะช่วยลดต้นทุนให้เหลือไม่ถึง หนึ่ง บาทต่อครั้งครับ ทำให้สามารถนำไปใช้จริงในระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า และที่อาจจะนึกถึงก็คือนี่เป็นยุทธศาสตร์ในการปกป้องสถานะศูนย์กลางทางการแพทย์ หรือ Medical Hub ของไทยในยุค เอ ไอ ด้วย วงการ เอ ไอ กำลังพัฒนาไปเร็วมากครับ และจะเกิดอะไรขึ้นหากโลกในอนาคต โมเดล เอ ไอ ทั่วไปพัฒนาไปถึงจุดที่ช่วยให้หมอในประเทศอื่น สามารถใช้มันเป็นตัวช่วยเพื่อให้ได้ผลรักษาได้ทัดเทียมกับหมอไทย หากวันนั้นมาถึงสถานะ Medical Hub ที่ไทยภาคภูมิใจอาจจะสั่นคลอน เพราะคนไข้ต่างชาติอาจไม่จำเป็นต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อใช้บริการทางการแพทย์ของไทยอีกต่อไป ดังนั้นไทยจึงต้องเปลี่ยนสถานะจากผู้ใช้ เอ ไอ ไปสู่ผู้สร้าง เอ ไอ ซึ่ง MONAI และเครือข่ายความร่วมมือนี้ก็เป็นก้าวย่างสำคัญในการปูทางให้ไทยสามารถสร้าง เอ ไอ ทางการแพทย์ที่มีคุณภาพสูง และรักษาความได้เปรียบทางการแข่งขันไว้ได้ MONAI ได้มอบเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดชิ้นหนึ่งให้กับวงการแพทย์ แต่การเติบโตของ เอ ไอ มันยังเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นครับ สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นต่อจากนี้อาจไม่ใช่แค่การเปลี่ยนวิธีวินิจฉัยโรค แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ระหว่างหมอกับเทคโนโลยีที่ช่วยกันผลักดันขอบเขตทางการแพทย์ให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม และเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอแนวทางการขับเคลื่อนให้การแพทย์ไทยก้าวทันยุค เอ ไอ The Standard ได้เชิญ ดอกเตอร์จอร์จ คาโดโซ ตัวจริงมาแลกเปลี่ยนมุมมองที่งาน The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า เวทีที่ชื่อว่า Open Network Open Future How Thailand Can Lead in Medical เอ ไอ เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงศักยภาพที่แท้จริง และร่วมหาคำตอบครับว่าประเทศไทยควรวางยุทธศาสตร์อย่างไร เพื่อคว้าอนาคตนี้ไว้
The Standard Economic Forum สองพันยี่สิบห้า Thailand's Next Frontier พรมแดนใหม่เศรษฐกิจไทย ห้าถึงเจ็ด พฤศจิกายนนี้ งานเดียวที่รวมคำตอบทุกโจทย์ใหญ่ของประเทศภายใน สาม วัน พบกับ speaker ระดับโลกตัวจริงที่หาตัวจับยาก ค้นพบวิธีคิดใหม่เชื่อมภาพใหญ่ของโลกกับโอกาสของไทย บัตร Early Bird ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บัตรใบเดียวเข้าได้ครบทุกโซนตลอด สาม วันเต็ม ซื้อและดูโปรโมชั่นพิเศษได้แล้วที่ ซิป Event